จ้า
วันนี้ไม่นอนเลยคะ
30 บาทจ้า
เดี๋ยวออกมาที่ จะถือเข้าไปยังไง อืม
เลือกได้นะหน้าหลังเหมือนกัน ชอบอันไหนเลือกเลยเลือกได้ วันนี้ไม่นอนเลยคะ
ไม่รู้จะไปยังไงนี่ถึงเนี่ย มันจะรู้ไงแกงส้มแกง
นั่นมันไม่เหมือนกันนะมัดไม่เหมือนกันนะ
อันนี้แกงส้มนะ
แกงเผ็ดอันนั้นแกงส้ม
มันมัน
จ้ารวดเร็วทันใจจ้ารอไม่เกินชั่วโมง สับปะรดไหมจ้าหวานหวานเลยจ้า
ได้ตังค์ก่อน
มาอะไรแล้ว
ใส่เองใช่ไหม ต้มยำ
ไม่น่าถามเขาด้วยนะว่าไปไหนมา
ตามข่าว
เลี้ยงตาเลี้ยงก่อนจ้า ทำเท่าไหร่ป้า ผัวจะกินนี่นี่ไงกะเพรา วันนี้จ้ามาละลูกละ20จ้า นี่หนูล้างตู้เย็น อยู่ไหน จำได้ไหมเอ้า ลูกสาวมันบ้านอยู่ อยู่บ้านกัน
ฮะ ไปนู้นดิ
เก็บได้ไหมล่ะ